สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับรถถัง T-80 นะครับ ก็เป็นรถถังสหภาพโซเวียตในยุคสงครามเย็นช่วง 1968 ถึง 1982 นะครับ ก็รถคันนี้ก็รู้จักมันดีๆในนาม ยิงเม็ดเดียวรางแตกนะครับ ก็เป็นรถที่ออกแบบรางกระสุนอัตโนมัติได้แย่มากเลยนะครับ ก็เพราะว่ามันวางตกกระสุนนะมันจะอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ บริเวณตรงนี้ ถึงตรงนี้ แล้วกระสุนมันก็จะโดเดโดเดรอบตัวคนตรงนี้นะครับ แล้วพอมันโดนยิงมาปุ๊บ สะเก็ดแม้แต่สะเก็ดเดียวแม้แต่เศษกระสุนจากการถูก armor piercing ยิงเข้าไปตรงนี้ครับมันจะส่วนใหญ่ถ้าเขาจะยิงเขาจะยิงตรงนี้ พอเข้าเพจล่างใช่ไหมจะกระเทาะเข้าไปโป๊ะเป๊ะเสร็จกระสุนข้างในระเบิดทุกลูกเลยครับ ป้อมก็จะบินทันที ป้อมก็จะบินทันทีเลยนะครับ ก็ เป็นอะไรที่แย่มากสำหรับการดีไซน์ของรถถังคันนี้นะครับ ป้อมปืนเหมือนกับ T64 นะครับ T64 คล้ายๆกัน แต่ป้อมนี้จะมีลักษณะมนกว่า แล้วก็มีความลาดเอียงมากกว่านิดหน่อยนะ หรือเปล่าวะเดี๋ยวมันไม่เอียงนะ มันเอียงมันมีความนูนมากกว่า มันไม่ใช่เอียง มันนูนกว่า แล้วก็กระสุนเจาะเกราะ กระสุนที่ใช้เนี่ยจะมีทั้งหมด2 3 ชนิด 4 ชนิดนะครับ ก็จะมี Heat FS ซึ่งก็ไม่นิยมใช้กันในเกมนี้ เพราะว่าการเจาะเกราะมันน้อยมาก หรือจะเอาไปเรื่อยก็ได้ เพราะว่าเอาไปยิงพวกข้างมัน เพราะปกติเราก็ยิงข้างๆรถกันอยู่แล้ว เพราะว่าข้างหน้ามันยิงแทบไม่เข้าเลยทุกคันเนี่ย เพราะว่าปืนมันยังเป็น 2A46 ปืนกระบอกเนี้ยมันจะเป็นปืนที่ล้าสมัยมากเลยครับ 2A46-1 เนี่ย สมมติบอ จะเป็นปืนกระบอกเดียวกันเลยกับการที่ใช้ ในรถถัง T64 ปะ T64 T64 ใช้ปืน 2A26 อ๋อ คนละกระบอก แต่กระสุนมันกระสุนชนิดเดียวกันนะครับ เพราะกระสุนมันเป็นกระสุนชนิดเดียวกัน แล้วมันก็ไม่มีพวกจรวดต่อต้านรถถังด้วย มันก็เลยทำให้การเจาะเกราะของมันค่อนข้างด้อยมากใน Battle Rage นี้นะครับ เจาะใครไม่ค่อยเข้าเลย แต่ damage จุใจแน่นอน 600 นะครับ 600 กว่าๆแต่ยิงจริงๆมันก็500-600 แล้วก็ HE ก็เอาไว้ยิงพวกรถบางๆได้นะครับ แต่เดี๋ยวนะทำไมมึงอ๋อนี่ที่64 HE เอาไว้ยิงรถบางๆได้นะครับ ก็เลือกที่จะยิงตรงจุดนะอย่าไปยิงนั้น เราไปวิจัยเลยดีไหมดินวิจัยมาแล้วอยากใช้ AP รุ่นนี้มาแล้ว เด็บในที่สุดก็ได้ใช้ AP มาละ AP FSDS 3 VB M9 อันนี้เป็น M7 นะครับ damage น้อยกว่าเจาะเกราะน้อยกว่า เอาไซส์นี้ไปแทน ทั้งหมดเลย เพราะว่าเราไม่มี HEAT นะครับ ซึ่ง HEAT ผมก็ไม่เอาไปอยู่แล้ว ผมจะใช้ลูกนี้เป็นกระสุนมาตรฐาน พลรถมีอยู่3คน ผู้การ คนขับ พลปืน นะครับ เป็นระบบบรรจุอัตโนมัติ ไม่มีคนรีโหลด ซึ่งในระบบบรรจุอัตโนมัติเนี่ยมันมีปัญหามานานแล้ว ขณะทางการเกาหลีใต้ยังบอกเลยว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับการที่ ถ้าตอนเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะเป็นรุ่น T80U นะครับ ไม่ใช่รุ่นนี้นะ เป็นรุ่นที่อัปเกรดจากนี้เขายังบอกเลยว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับคนรถถังเขา เพราะว่าเกาะมันกวนส้นตีนกันไป ไม่เกาะมันไม่ใช่เกาะมันพูดผิดขออภัยนะ มันเป็นที่ตัวรถอ่ะ มันเป็นที่ตัวรถเลย ปัญหามันอยู่ที่ตัวรถ โอ้หาห้องนานมากเลย APFSDS Armor Piercing Fin Stabilization เราตัดไปตอนที่เราหาห้องเจอกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะมาเล่น T80 กันนะครับ มันจะเป็นเกมที่คุณไม่เคยรู้จักนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ เฮ้ย รถเชี่ยเลยนะ T80 รถโซเวียต MVT เมื่อ 15 ปีที่แล้ว ไม่ใช่นะ25 ปีที่แล้วหรือเปล่าวะ เดี๋ยวอ่านประวัติมันก่อน ถูกประจำการในปี ไม่ใช่มันอยู่ไหนวะ ดูได้ผมจำได้ T80 มันเป็นรถอะไรเนี่ย รายละเอียด ตัวสแตท สตาติติก นี่มันก็เป็นรถถัง มันดูยังไงวะ info ถูกประจำการขึ้นในปี 1968 ถึง 1976 โอ้ นานมากพัฒนาขึ้นในปี 1968 ถึง 1976 ประจำการถึง 1976 ถึง 1990 แล้วก็ถูกหลังจากนั้นก็ถูกอัปเกรดเป็น T80B แล้วก็เป็น T80U ต่อไป เป็นรถถังที่ reliability ต่ำมาก เพราะว่าตามประวัติศาสตร์การรบก็คือ โดนกระสุนปืนใหญ่เม็ดเดียวคือป้อมบินทันที เพราะว่ารางกระสุนมันทั้งตัวรถเลย เบลอ เป็นอะไรที่โง่มากเลย ใครแม่งเป็นคนทำระบบ ถ้าบอกว่าตลอดมันไม่มีระบบนิรภัยกระสุนมันวางตัวอยู่ทั่วตัวรถเลย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นรถถังที่ไม่มีใครอยากเข้าไปขับเท่าไหร่ ยิ่งเวลาจรวด RPG จอดทะลุเกาะมันเข้ามา โอกาสที่มันจะรอดก็ค่อนข้างจะน้อยนะ เพราะว่า มันเป็นห้องโดยสารห้องเดียวอะห้องพลรถห้องเดียว บริเวณตรงเนี้ยห้องโดยสารมันจะเป็นแบบตระกูลอย่างเงี้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดห้องมันจะแค่นี้ ห้องมันแคบด้วย รถก็คันเล็ก น้ำหนักดี เครื่องยนต์เป็นเครื่องบิน jet turbine เครื่องยนต์ turbine มันเครื่องบินกังหัน แล้วก็เวลาเสียงเร่งเสียงมันจะเท่เหมือนเอบามเลย ถึงแม้เสียงมันจะแบบ ไม่ค่อยดัง เดี๋ยวปรับเสียงก่อน เดี๋ยวมึงเสียงดังแน่นอน โอ้โห เสียงโคตรดังเลย ดังกว่าที่คิด เสียงนี้ นี่นะครับ จะเป็นเสียง turbine เครื่องยนต์กังหัน ป้อม P80 แล้วก็รถคันนี้ครับ ก็เวลาจะเล่นก็เล่น โอ้กระบาลไปแค่นั้นก็พอครับ เพราะว่า มันเล่นได้หมดเลย แต่อย่าเปิดเพจล่างแค่นั้นพอครับ ถ้าหันเกาะหน้าแค่นั้นนะ เกาะข้างก็นี่ครับ BMP สูง BMP 2 ไม่รู้ว่าแหลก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  มันก็ไม่แหลกนะ เฟรมก็ไม่ได้ drop นะไม่ว่าทำไมรู้สึกแหลกนะ หรือว่ามันเป็นที่ ping ครับ ไม่ใช่แหลกละนี่ ping อันนี้ต้องไป support ละไม่ได้ ตรงนู้นมีโอกาสที่จะมีทีม โอ้โห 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 เพื่อนกู ถอยมาเลยครับ เฮ้ยถอยละ อย่าโผล่ไปมากจริงเราโผล่ไปได้นะ ถ้าเราโผล่ไม่หัว แล้วเปิดเขายิงเราไม่เข้า ปัญหาคือมันมีหลายคัน แล้วก็ทำ อาร์ตี้ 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 ปืนคอ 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 เปิดหนึ่ง A5 โอ้ย เจาะไม่เข้า เขายิง H เขายิงลูก H ใส่เรานะ โอ้ย เพื่อน โอเค ถอยเลย ถอยเลย เรายิงได้เปิดหนึ่ง โอ้ย แตก โอเคครับ ความชิบหายเริ่มมาเยือนครับจังหวะนี้ ยังไงกัน ถอยนะ ถอยด่วน เบรก คราวนี้เราจะไม่ไปห้าวแล้วครับ เพราะเลือดเราเหลือแค่800นี่อะไรวะน่ะ แล้วเปิดหนึ่งยิงป้อมไม่เข้าด้วย ป้อมเลเปิดหนึ่งไม่หนาเท่าไหร่นะ ถ้าตามที่เคยเห็นนะ ในเกมบางเกมป้อมเลเปิดหนึ่งโคตรบาง ไม่รู้เกมอะไร แต่ป้อมบางมากเลย 50มั้ง ในบางเกมนะ ใน 5 6 7 5 5 50 ถึง 80เองนะ ในเกมบางเกมนะ ลูกปืนมันลอยมา นั่นไงกูว่าละ โอเคโอเค มาอีกลูกแล้ว มาทำไม มียิงเลยมันไม่โดนมันไม่โดน เลิกยิงนะเลิกยิงไม่โดนอย่ายิง เป็นปืนคันนี้ก็เป็นปืน120 25 มิลนะครับ125 มิล 2A46 มึงตายมึงยิงกู บ๊ายบาย อาชญากรรมสงคราม วอคราม ฮัลโหล เขาพูดอะไรของเขาก็ไม่รู้ครับ เราก็ยอมไม่ต้องสนใจเราแต่เราสู้กับไรเพิร์ด1 ไอ้ 5ตัวตอนนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเลือดเราเหลือน้อยแล้วก็ทีมตรงข้ามเขาอยู่โอเค แบ็คไลท์แพนเซอร์ ถอยถอยยิงไม่ถอยครับ สเต็ปของนาโต้อันนี้คือรถถังรัสเซีย ไม่โดน โอเครางวัลนี้บู๊ได้แต่อย่าแรงนั้น มันยิงกูไม่เข้าหรอกครับกูรู้ปืนมึงใช้ R7 ไม่เข้า มึงยิงป้อมกูไม่เข้า มาเลยมาเลยยิงตัวรถเกือบไม่เข้า อ้าว คืออะไร ยิงป้อมข้างไม่เข้าอู้เกาะคนหนาเลย โนเอฟเฟก ไม่เข้าโอ้ เกาะโคตรหนาเลย เกาะมันหนาเท่าไหร่วะเนี่ย เกาะและเพิ่มหนึ่งน่าจะหนาสักประมาณ ไม่เกิน300นะแต่เมื่อกี้ มันเช็ดเตอร์เรททุกนัดเลยที่ยิงมันอะ ทำไมวะ เปิดกล่องก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคได้เวลาวิจัยทีหลังนะโอเคนะครับก็วันนี้ก็ขอกลับ ไปแล้วครับวันนี้มาเล่นให้ดูแค่เกมเดียว ที่80